ถือว่ามันเป็นความมงคลนะคะ คือเปิดปีใหม่ปุ๊บแล้วได้ใส่เครื่องประดับอันเป็นมงคลแบบนี้เลย แล้วก็เขามีinspiration มาจากหงส์และก็ดอกเหมยด้วยค่ะ ซึ่งมันสื่อถึงความเป็นสง่างามและสิริมงคลค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
สวยมาก ๆ ด้วยใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว่ากันว่าปีนี้ใครที่ได้มาที่ศูนย์การค้า Central Plaza โดยเฉพาะที่ Central World แห่งนี้ นอกเหนือจากจะเฮงเฮงในเรื่องของการงาน ว่ากันว่าในปีนี้จะมีโชคลาภแล้วก็เฮงมากในเรื่องของความรักด้วย ตรงนี้คุณเบลล่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือเบลคิดว่ามาที่เดียวครบจบค่ะ ใช่ก็เรียนเชิญด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีความสิริมงคลรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ รวมถึงช่วงตรุษจีนด้วยเนาะจ่ายไหว้เที่ยวที่เดียวครบจบค่ะ
ใช่ ที่เดียวครบจบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด Lucky in game Lucky in work แล้วก็ Lucky in love อีกด้วย งั้นตรุษจีนนี้ค่ะ วางแพลนหรือยังคะว่าจะทำอะไรบ้าง
ก็ความจริงยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดเอาไว้แต่ก็กะว่าจะมาที่นี่แหละ เพราะว่าก็เห็นบอกว่ามันมีครบทุกอย่างด้วยก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะไหว้ไม่รู้ไปไหว้ที่ไหนมาไหว้ที่นี่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นตรุษจีนนี้นะคะ ให้อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงแฟนๆที่วันนี้มาให้กำลังใจสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะก็ค่ะขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปีคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญ